สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดใจฟาร์มไซ เป็นรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานของเภสัชสายโรงงาน โดยจะเน้นทางด้าน production ตอนนี้เราจะพูดถึง Clean Room หรือว่าห้องสะอาดนั่นเองครับ Clean Room เนี่ยมันก็คือห้องสะอาดที่ควบคุมปริมาณอนุภาคต่างๆ อุณหภูมิ ฝุ่นละออง ความชื้น ความดัน ไม่ให้เกินระดับมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้ เพื่อป้องกันและควบคุมสิ่งสกปรก มลพิษต่างๆ และอากาศภายนอกเนี่ยไม่ให้ปนเปื้อนเข้ามาภายในห้องที่เรียกว่า Clean Room ได้นั่นเอง
ค่ะในตอนที่2นะคะเรื่องห้องสะอาด Clean Room ค่ะโดยหัวข้อที่จะพูดในวันนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยนิยามของห้องสะอาดหลักการคุณลักษณะของห้องสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับห้องสะอาดการแบ่งประเภทห้องสะอาดการออกแบบการตรวจติดตามและสุดท้ายคือการทดสอบห้องสะอาดค่ะ โดยที่ในหัวข้อแรกนะคะนิยามของห้องสะอาดค่ะ ห้องสะอาดหรือ Clean Room จะหมายถึงห้องที่มีการออกแบบให้มีการปิดมิดชิดเพื่อควบคุมสิ่งปนเปื้อนในอากาศให้น้อยที่สุดและให้เป็นไปตามมาตรฐานความสะอาดมีการควบคุมสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิความชื้นความแตกต่างของความดันรวมไปถึงการติดตามและการตรวจสอบความสะอาดให้อยู่ในเกณฑ์ตลอดเวลาการใช้งานค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลักการของห้องสะอาดค่ะ หลักการของห้องสะอาดนะคะ จะประกอบไปด้วย 1. การป้องกันอนุภาคหรือสิ่งปนเปื้อนจากภายนอกโดยที่จะใช้ตัวกรองอากาศหรือว่าฟิลเตอร์ที่เหมาะสมค่ะ 2. การป้องกันการสร้างและการสะสมของอนุภาคหรือสิ่งปนเปื้อนภายในห้อง 3. เมื่อมีอนุภาคหรือสิ่งปนเปื้อนภายในห้องต้องมีการกำจัดทิ้งทันทีค่ะ ถัดมานะคะคุณลักษณะของห้องสะอาดค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คืออุณหภูมิ จาก United States Pharmacopeia Convention นะคะจะมีการแนะนำอุณหภูมิในห้องต่างๆดังรูปด้านหน้านี้เลยค่ะโดยที่ความสะอาด ISO Class 8 และ PIC เกรด C และ D นะคะจะมีการกำหนดอุณหภูมิให้อยู่ในช่วง 18-22 องศาค่ะ ส่วนใน ISO Class 7 นะคะหรือเกรด B boy ค่ะจะมีการกำหนดอุณหภูมิให้อยู่ในช่วง 17-20 องศาเซลเซียสค่ะใน ISO Class 5 หรือเกรด A จะมีการกำหนดอุณหภูมิให้อยู่ในช่วง 17-20 องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นความชื้นสัมผัสค่ะ หากความชื้นสัมผัสนะคะมีค่าสูงเกินไป อาจจะทำให้อุปกรณ์หรือเครื่องมือภายในห้องเกิดสนิมขึ้นได้ แต่ถ้าสมมติว่าความชื้นสัมผัสมีค่าต่ำเกินไป อาจจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าหรือไฟฟ้าสถิตในตัวของวัสดุภายในห้องค่ะ ดังนั้นนะคะ ISPE Baseline Guide นะคะ จะมีการแนะนำเปอร์เซ็นต์ความชื้นสัมผัสในช่วงที่เหมาะสมในแต่ละห้อง โดยพบว่าห้องสะอาด ISO Class 8 Class 7 Class 5 หรือเกรด A ถึง D ความชื้นที่เหมาะสมนะคะ จะอยู่ที่ 30-60% ค่ะ นอกจากนี้นะคะ จะต้องมีความดันที่เหมาะสม โดยทั่วไปจะกำหนดให้ความดันในห้องเป็น positive pressure เพื่อที่จะทำให้เกิดการผลักอากาศที่สกปรกจากภายนอกห้องนะคะ ไม่ให้เข้ามาในห้องค่ะ 3. แสงสว่าง หากไม่มีการกำหนดนะคะ จะใช้แสงสว่างอยู่ที่ 1080 ถึง 1620 ลักซ์ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือความสะอาดของห้องค่ะ พิจารณาจากปริมาณหรือจำนวนอนุภาคในห้องที่เข้ามากับ supply air และอนุภาคที่ปลดปล่อยจากเครื่องจักรและบุคคลค่ะ ถัดมานะคะก็คือจะเป็นอุปกรณ์สำหรับห้องสะอาดค่ะ โดยที่อุปกรณ์ที่ใช้ในห้องสะอาดนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็น pre-filter secondary filter และ final filter ค่ะ โดยที่อุปกรณ์ที่ใช้ในห้องสะอาดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย air lock กล่องส่งผ่าน โต๊ะทำงาน อุปกรณ์อื่นๆ เช่น ชั้นวางของ รถเข็น ตู้เก็บของ เป็นต้นค่ะ การแบ่งประเภทห้องสะอาดนะคะ การแบ่งประเภทห้องสะอาดอย่างแรกก็คือจะแบ่งตามการใช้งานค่ะ โดยที่ 1 นะคะ ห้องสะอาดทางอุตสาหกรรม ก็คือจะอาจจะเป็นการใช้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไมโครชิป ผลิตสี ฟิล์ม หรือว่าสารเคมีต่างๆ ค่ะ 2 ก็คือห้องสะอาดทางชีวภาพ จะเป็นห้องสะอาดที่จะใช้เกี่ยวกับการผลิตยา หรือห้องผ่าตัด เพื่อควบคุมปริมาณเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งความดันในห้องที่สะอาดกว่าจะต้องสูงกว่าห้องข้างเคียงค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นห้องสะอาดที่เกี่ยวข้องกับชีววัตถุอันตรายค่ะ โดยจะเป็นห้องสะอาดที่ใช้เกี่ยวกับปฏิบัติการที่จำเป็นจะต้องมีเชื้อโรคเกี่ยวข้องด้วย เช่น เชื้อไวรัส หรือสารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ โดยความดันอากาศในห้องจะต้องต่ำกว่าความดันห้องข้างเคียงค่ะ ถัดมาก็คือประเภทห้องสะอาดแบ่งตามการไหลของอากาศค่ะ 1. ห้องสะอาดที่มีการไหลของอากาศแบบทั่วไป โดยห้องสะอาดแบบนี้นะคะ จะมีระดับความสะอาดอยู่ที่ ISO Class 6 ค่ะ 2. ห้องสะอาดที่มีการไหลของอากาศตามแนวราบ โดยห้องสะอาดชนิดนี้จะมีระดับความสะอาดตาม ISO Class 5-6 ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือห้องสะอาดที่มีการไหลของอากาศตามแนวตั้ง ห้องสะอาดชนิดนี้จะติดตั้ง HEPA filter เต็มเพดาน ซึ่งมีระดับความสะอาดประมาณคลาส 100 ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการแบ่งประเภทห้องสะอาดตาม PIC 2020 ค่ะ โดย PIC 2020 นะคะ จะแบ่งออกเป็นเกรดต่างๆ 4 เกรดด้วยกันค่ะ ได้แก่เกรด A B C และ D ค่ะ โดยในแต่ละเกรดนะคะ จะมีการแบ่งตามจำนวนอนุภาคสูงสุดที่ยอมให้มีได้ในปริมาตรอากาศ 1 ลูกบาศก์เมตร โดยจะมีการแบ่งออกเป็น 2 อย่าง ก็คือในขณะที่ไม่มีการปฏิบัติงานหรือว่า at rest และ 2 ขณะที่มีการปฏิบัติงานอยู่หรือ in operation ค่ะ โดยจะมีการแบ่งขนาดอนุภาคนะคะ ได้แก่ 0.5 ไมโครเมตร และ 5 ไมโครเมตร ในทั้ง 2 สถานที่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในเกรด A ค่ะ ในขณะที่ไม่มีการปฏิบัติงาน และในขณะที่มีการปฏิบัติงาน อนุภาคขนาด 0.5 ไมโครเมตร จำนวนอนุภาคสูงสุดที่ยอมให้มีได้คือ 3,520 ต่อ 1 ลูกบาศก์เมตร และอนุภาคขนาด 5 ไมโครเมตร จำนวนอนุภาคสูงสุดที่ยอมให้มีได้คือ 20 ต่อ 1 ลูกบาศก์เมตร ส่วนเกรดต่างๆนะคะ ก็จะมีการแบ่งดังตารางนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการแบ่งประเภทของห้องสะอาดตาม ISO 14644 ในปี 2015 ค่ะ โดยที่ใน ISO นะคะจะมีการแบ่งคลาสของห้องสะอาดออกเป็น 9 คลาส ดังนี้ค่ะ โดยที่ในคลาสต่างๆนะคะ จะมีการแบ่งจากความเข้มข้นของอนุภาคสูงสุดที่ยอมให้มีได้ในปริมาตรอากาศ 1 ลูกบาศก์เมตร โดยที่จะมีการแบ่งอนุภาคของฝุ่นนะคะ ตั้งแต่ขนาด 0.1 ไมโครเมตร 0.2 ไมโครเมตร 0.3 ไมโครเมตร 0.5 ไมโครเมตร 1 ไมโครเมตร และ 5 ไมโครเมตร ดังตารางนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการแบ่งประเภทห้องสะอาดตาม Federal Standard ค่ะ โดยที่ Federal Standard นะคะ จะมีการแบ่งประเภทห้องสะอาด โดยวัดจากความเข้มข้นของอนุภาคสูงสุดที่ยอมให้มีได้ในปริมาตรอากาศ 1 ลูกบาศก์เมตร หรือต่อลูกบาศก์ฟุตค่ะ โดยที่จะแบ่งออกเป็นคลาสต่างๆนะคะ โดยที่คลาส 1 นะคะ จะเทียบเท่ากับ ISO คลาส 3 คลาส 10 นะคะ จะเทียบเท่ากับ ISO คลาส 4 คลาส 100 จะเทียบเท่ากับ ISO คลาส 5 คลาส 1000 จะเทียบเท่ากับ ISO คลาส 6 คลาส 10,000 นะคะ จะเทียบเท่ากับ ISO คลาส 7 และคลาส 100,000 จะเทียบเท่ากับ ISO คลาส 8 ค่ะ หัวข้อถัดไปนะคะจะเป็นการออกแบบห้องสะอาดตาม ISO 14644 Annex 4 ปี 2022 ค่ะ โดยการออกแบบห้องสะอาดนะคะจะแบ่งออกเป็น 3 ดีไซน์หลักๆ อันแรกนะคะจะเป็นแบบ Conceptual Design จะมีการกำหนด Design Criteria การวางผัง การออกแบบ flow ต่างๆ ให้เป็นไปตามข้อกำหนดของ GMP ค่ะ 2. Basic Design จะเป็นการออกแบบเกี่ยวกับระบบโครงสร้าง การวางผัง และการแบ่งสัดส่วนห้อง รายการข้อกำหนดต่างๆ ระบบสนับสนุนการผลิต รวมไปถึงแนวทางการซ่อมบำรุงค่ะ 3. Detail Design จะเป็นการออกแบบที่เจาะจงรายละเอียด ยกตัวอย่างเช่น การเลือกวัสดุ การทำ Change Control เพื่อควบคุมคุณภาพให้เป็นไปตามข้อกำหนด นอกจากนี้ยังมีการออกแบบประตูนะคะ โดยที่ประตูที่มีการนิยมใช้ก็จะเป็นประตูสุญญากาศหรือว่า Hermetic Door ซึ่งจะประกอบไปด้วยชั้นปิดผิวภายนอกที่นิยมใช้แผ่นลามิน่าแรงดันสูง มีกระจกป้องกันแบคทีเรีย สแตนเลสสตีล แล้วก็มีชั้นโพลียูรีเทนโฟม เป็นฉนวนกันความร้อน กันเสียง ป้องกันการรั่วซึมและมีความแข็งแรง ส่วนตัวผนังนะคะ ควรเลือกใช้ผนังแบบแซนด์วิชที่ใช้วัสดุเป็น PIR โฟม ซึ่งมีคุณสมบัติ เป็นฉนวนกันความร้อน ต้านทานการติดไฟ มีจุดหลอมเหลวที่สูง ดูดซับเสียง ลดการเกิดควัน ไม่ทำให้อับชื้น และมีความแข็งแรง โดยผนังในรูปแบบนี้นะคะ จะมีเฟรมอลูมิเนียม ช่วยเสริมความแข็งแรง และป้องกันไฟฟ้าสถิต มีการใช้ Air Tight Seal เพื่อลดก่อให้เกิดการปนเปื้อนจากช่องว่างระหว่างผนัง และช่วยป้องกันอากาศเพื่อรักษาค่าความดัน และสุดท้ายคือพื้นนะคะ โดยวัสดุที่นิยมใช้ในการปูพื้นคือ Epoxy เนื่องจากฟิล์มสีมีความยืดหยุ่น ไม่มีรอยต่อ ป้องกันสารเคมีได้หลากหลาย มีการทำความสะอาดได้ง่าย ป้องกันการเกิดเชื้อรา และป้องกันไฟฟ้าสถิตด้วยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการทดสอบโดยที่จะนำมาจาก ISO 14644 Annex 3 ในปี 2005 ค่ะ โดยการทดสอบแรกนะคะ จะเป็นการทดสอบ Airborne Particle Count ค่ะ โดยที่จะเป็นการวัดปริมาณและการกระจายของอนุภาคที่มีขนาดระหว่าง 0.1 ถึง 5 ไมโครเมตร โดยจะมีการทดสอบทั้งในขณะที่มีการปฏิบัติงาน และไม่มีการปฏิบัติงานค่ะ โดยในรูปนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็น Particle Counter ค่ะ หรือว่าจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดปริมาณของ Particle ค่ะ ขวามือนะคะจะเป็นรูปหัวสุ่มแบบ Isokinetic ค่ะ ซึ่งจะเป็นโผบนะคะที่ใช้ในการทดสอบค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการทดสอบ Airflow Test ซึ่งจะเป็นการวัดอัตราการไหลของอากาศ โดยจะมีการทดสอบทั้ง Airflow Velocity Uniformity และ Airflow Rate ค่ะ โดยที่จะมีการแบ่งการวัดเป็น 2 อย่างนะคะ 1 ก็คือ Unidirectional Airflow จะมีการวัด Airflow Velocity Uniformity of Velocity และมีการสุ่มอากาศในท่อค่ะ ส่วนแบบที่ 2 นะคะ Non Unidirectional Airflow จะมีการทดสอบที่บริเวณขาเข้าของอากาศ แล้วก็มีการคำนวณจาก Airflow Velocity และมีการสุ่มอากาศในท่อค่ะ โดยในรูปนะคะก็คือจะเป็น Flow Hood ค่ะ ที่สามารถใช้ในการทดสอบ Airflow ค่ะ การทดสอบถัดมานะคะ จะเป็นการทดสอบ Air Pressure Difference Test ค่ะ โดยจะเป็นการทดสอบความแตกต่างของความดันระหว่างห้องปฏิบัติงานในแต่ละห้องที่อยู่ติดกัน หรือระหว่างห้องสะอาดกับพื้นที่ภายนอกค่ะ โดยจากรูปนะคะจะเป็นเครื่องมือไมโครมาโนมิเตอร์ที่ใช้ในการทดสอบ Air Pressure Difference Test อันนี้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการทดสอบ Install Filter System Leakage Test ค่ะ ซึ่งจะเป็นการทดสอบการรั่วไหลของ HEPA Filter และเป็นการทดสอบหาประสิทธิภาพของระบบ Air Handling ค่ะ การทดสอบถัดมานะคะจะเป็นการทดสอบ Airflow Direction Test and Visualization ค่ะ จะเป็นการทดสอบทิศทางและความสม่ำเสมอของอากาศที่ไหลเวียนภายในห้องสะอาดค่ะ โดยวิธีการทดสอบนะคะจะมีหลักๆอยู่ 4 วิธี ดังสไลด์เลยค่ะ จากภาพนะคะจะเป็นตัวอย่างภาพ Air Velocity Vector ที่หาได้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการทดสอบ Temperature Test ค่ะ จะเป็นการทดสอบเพื่อควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ในช่วงที่กำหนดอย่างต่อเนื่องค่ะ และจะเป็นการทดสอบ Humidity Test เป็นการทดสอบเพื่อควบคุมความชื้นสัมพัทธ์ Relative Humidity หรืออุณหภูมิจุดน้ำค้าง Dew Point ให้อยู่ในช่วงที่กำหนดอย่างต่อเนื่องค่ะ การทดสอบ Electrostatic and Ion Generator Test ค่ะ โดยอันแรกนะคะเป็นการทดสอบ Electrostatic เพื่อเป็นการประเมินระดับการเกิดไฟฟ้าสถิตในบริเวณปฏิบัติงาน พื้นผิวผลิตภัณฑ์ และอัตราการกระจายของไฟฟ้าสถิตค่ะ โดยจะมีการวัด Surface Voltage Level ด้วย Electrostatic Voltmeter ค่ะ ซึ่งเป็นรูปด้านซ้ายมือนะคะ นอกจากนี้นะคะจะมีการประเมินคุณสมบัติของวัสดุกึ่งตัวนำไฟฟ้านะคะ โดยที่จะวัดโดยใช้เครื่อง High Resistance Meter ซึ่งเป็นรูปด้านขวามือค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการวัด Ion Generator Test ค่ะ ซึ่งจะเป็นการประเมินความสามารถในการสร้างประจุไฟฟ้า โดยอุปกรณ์ที่ใช้วัด Ion Generator Test นะคะ จะมีอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ การทดสอบถัดมานะคะจะเป็นการทดสอบหา particle deposition ค่ะ ซึ่งจะเป็นการหาขนาดและจำนวนอนุภาคที่อาจจะสะสมบนผลิตภัณฑ์หรือพื้นผิวในบริเวณปฏิบัติงาน จากอนุภาคที่สะสมบนเพจค่ะ ในรูปนะคะจะเป็นตัวอย่างภาพที่ได้จาก Surface Scanning ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการทดสอบ Recovery Test จะเป็นการทดสอบความสามารถของการขจัดอนุภาคในอากาศค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 2 อย่างนะคะ ได้แก่ Recovery Time Test จะเป็นการทดสอบที่ความเข้มข้นอนุภาคที่มากกว่าหรือเท่ากับ 100 เท่า ของความเข้มข้นที่ระดับความสะอาดเป้าหมายค่ะ แล้วก็จะมีการจดบันทึกเวลาที่ความเข้มข้นนั้นๆ Recovery Rate Test จะหาได้จากความชันของ Particle Concentration Decay Curve หรือคำนวณได้จากสูตรดังรูปค่ะ การทดสอบสุดท้ายนะคะ จะเป็นการทดสอบ Containment Leak Test จะเป็นการทดสอบการปนเปื้อนจากอากาศภายนอก ที่ไม่มีการควบคุมผ่านเข้ามาภายใน และยังสามารถทดสอบการรั่วของความดันของระบบเพดานได้อีกด้วยค่ะ โดยจะมีการทดสอบอยู่ 2 method นะคะ ก็คือ DPC method แล้วก็ Photometer method ค่ะ